วันนี้เราจะไปหาเก็บทับทิมกิน ไม่ใช่บ้านเราเด้อ แต่เราเก็บกินได้ เราจะดูกันว่าทับทิมเนี่ย มีอันไหนสุกมั่ง มีเยอะว่ะ หลายลูกเลย นี่ โอ้ แตกด้วย นี่ เอาลูกนี้ไปกินดีกว่า เฮ้ย ลูกนี้อีกลูกลูกใหญ่ ไม่เอาเปื้อน เดี๋ยวพี่เก็บไปล้าง เอาอันนี้ดีกว่า นี่มันแตก มีตรงนู้นอีกที่มันแตกแล้ว แต่ว่าเราเอาไปสองลูกก่อน เราไม่มีถุงมาไง เอาไปแค่นี้ ลูกสวยมาก มันแตกข้างในลูกสีออกแดงๆ อืม จริงๆมีเยอะมาก เรามาแค่สองลูกเล็กๆ อร่อยด้วยเด้อ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ นี่ก็คือแปลงผักค่ะ ที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกมะเขือลาย เราวางแผนว่าจะปลูกสักสิบต้น แต่เราสั่งเมล็ดมาสามร้อยเมล็ดเลย เพราะว่ากะว่าจะต้องปลูกแล้วก็ส่งที่ตลาดค่ะ เพื่อที่จะหาตังค์นี่แหละ ก็คือว่าจะเย็บผ้าด้วย แล้วก็ขายมะเขือลายด้วย เราต้องหาเงินสองทางเลย